ปลูกด้วยอันนั้นน่ะเดี๋ยวพ่อรถไปแล้วค่ะคุณเฟื่อง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
รถอันแถว 50 ปลูกนี่นะนี่เออ แล้วค่ำๆก็เอาอีกรอบนึงอันนั้นน่ะ อันมอง 50คุดนี่
แต่ว่าปลูกยาฟ้าหดมันสิเปียกพี่เครื่อง
อีหยัง
มันสิเปียก
ว่าเปียกแล้วมันสิซึมลงแล้วก็ค่อยคุด
เขานั่งนี่แหล้วมันสิเปียก
ก็อย่าไปนั่งบ่งหันแม่เฮ้ย
นี่นะคะแอดเฟื่องก็ได้ของเล่นใหม่ โอ้โห สนุกจังเลยนะคะ ไม่เมื่อยมือแล้วนะคะไม่ต้องไปบีบดูนะคะ
อย่าเอาไปใส่อันนั้นนะสิถอดมันสิขาดเบิด <laughs> อันกระบอกอันนั้นนะ
ปรับให้แรงก็ได้
อะไรนะแม่
มันอย่าเอาเสื้อถุงตัวใหม่ <laughs> เฮาปลูกมันสิเละ
ปรับให้เบาก็ได้นะคะ
เออหดโลดซุ่มนั่นนะอ่ะดึงไป
โอ้ยเบาแรงเลยเนาะ เพียงแต่ถือไป
ไม่ได้บีบสายยางเด้ที่ทางศาสตร์
ใช่ ไม่ต้องบีบ
ก็ที่
อันนี้มันจะกระจายเนาะแม่เนาะ
ค่ะแล้วก็ ยิ้มใส่ใครก็ได้ไม่ต้องกลัวมันจะโดนอะไรโดนไปหมด
ถ้ารถหญ้าบนนู้นยิ่งดีเลยเนาะ
เออนั่นแหละมันกระจายพ่อก็เลยต้องรีบไปหาซื้อตอนพัก เอาไปเลื่อนได้เฮ้ยเสาน่ะเบิ้งคุณ แล้วให้พ่อเลื่อนเองล่ะแล้วค่อยขุด
เขาเลื่อนแล้ว
เพราะว่าแดดมันแรงเนาะ แดดแรงแล้วจะเหี่ยวเร็ว
เออแดดมันแห้งแต่ว่ามืออื่นมันก็ซื่นได้นี่นะ
นี่ตอนนี้ก็ ตั้งแต่โดนน้ำนี่เมื่อกี้เนาะ10 นาทีก็รู้สึกฟื้นขึ้นมา เพราะว่าตอนมาละไหมแล้วเหี่ยวกว่านี้เนาะ
อืม
แม่นจ้ะ
ใช่
มันชื้นเร็ว
ฟื้นเร็วจังเลย
ดอกไม้นี่มันเป็นดอกไม้ฤดูหนาวเปล่า
ใช่ มันขึ้นฤดูหนาว
นี่ใครมาเห็นก็อยากเซลฟี่แล้วมันสวยเนาะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
ดึงเลยค่ะเดี๋ยวแม่จะดึงช่วย
ปลูกเสร็จนู่นแล้วถึงจะสวยนะเต็มไปหมดเลย แล้วก็รดน้ำรดน้ำทีนี้ดอกที่มันกำลังดอกตูมๆอยู่ต่อไปก็จะบาน
ใช่มันก็เรื่อยๆนะคะมันก็สับเปลี่ยนกันขึ้น
ใช่มันก็จะบาน เยอะ ถ้ามันมีจำนวนมากมันจะสวย แต่ตอนนี้ก็ออกบ้างกำลังออกดอกบ้าง แต่ส่วนที่เป็นดอกตูมจะมีเยอะกว่า เดี๋ยวล่มมาเนาะล่มที่บ้าน เพราะเรารดน้ำไปขุดมันก็ง่ายกว่าเนาะ
ต้นไม้นี้เหรอ ค่ะใครมีรถมาหน่อย เดี๋ยวให้น้องนุ๊กไปปิดน้ำด้วยถอดไอ้นั่นออกนะน้องนุ๊ก ถอดปลั๊กออกนะ ตรงนั้นแหละใต้ที่กระปลูกหญ้าน่ะ
ตอนนั้น
ต้นนั่นแหละจ้า
ไม่ถึง10 นาทีฟื้นเลยเนาะเมื่อกี้เหี่ยวอยู่เลย
ใช่เร็วมาก
เออมันงามได้มันก็ซื่นเลยล่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้
จอนซัน จอนซัน
พอเป่าขุดมันแกทำขุดทำนาเลย
ไปไหน จอนซัน ไปไหน หามาจากกกตูมนั่นน่ะ
เอาเหรอ
ใช่น้องดีเดล
อ๋อ
ไอออฟนั่นไง
เขามีเจ้าของอยู่
ใช่นี่น้องดีเดลเอามาเลี้ยง
อ๋อ
เอาอย่างค่ะ
เขาเลี้ยงตั้งแต่อยู่กกตูมแล้ว
อืมเอามาด้วย
อย่าลืมนะ ถ้าลุงถามว่าใครมัดลวดนะบอกว่าผมไม่ได้มัดนะ โอ้เขาไม่ให้เอารถเข้าเหรอ
ไม่ให้เอาเข้าเอาอยู่นี่
เหรอ
อ้อมไปทางนู้นก็ได้มั้ง
เฮ้ยเหมือนกัน
นี่ไงตรงนี้พี่แดง
ฮะ เหมือนกัน ขึงเยอะกับเวทีมวย
ถึงเหมือนเวทีมวยเลยใช่ไหม
เหมือนเวทีมวยเลย ผู้ใหญ่นิ่มนี่ต้องใส่เป็นโปรโมเตอร์ คงจะเป็นโปรโมเตอร์เก่า ขึงเชือกยังกับเวทีมวย
เอาพี่แดงคือว่าเอาเข็นเขามาข้างในโลด
เหรอเข็นได้เหรอ
เข็นได้
เหรอ
มันไม่ขาดหรอกเชือกนะเหยียบเข้าไปแล้วก็
เหยียบเข้าไปเลย
จ้ามันจะได้
ถ้าขาดโทษไม่ได้นะ
จ้า เดี๋ยวสิไปซื้อเส้นใหม่
<laughs> ซื้อเส้นใหม่ โอ้โหแม่ดาใจถึงมากเลยนะคะยอมสละเงินนะคะ ซื้อเส้นใหม่
เราเป็นคนว่านอนสอนง่ายซะด้วย
งานอะไรคะ
โอ้โหดูแกขุดเหมือนเอ็ดคือสาวหนานี่ <laughs> การเงื้อจอบนะคะ คือมากเลย
อืม
การเงื้อจอบของผู้ใหญ่
เราต้องอยู่ข้างผู้ใหญ่เข้าไว้
พ่อเปาเพิ่น
เราเป็นเด็กเป็นเล็ก
เงื้อจอบเรา ทำเหมือนขุดคันนาน่ะ
ต้อง10 แถวอ่ะ มันถึงจะดูสวยนะพี่เจนเนาะ
นี่ได้3 แถวแล้วเนาะ
นี่ได้ห้าแล้ว
5
10 แถวมันจะดูหนาเวลาถ่ายรูปมันจะสวย ปีที่แล้ว แต่จนหนา อ่า
เสร็จแล้วนะคะ ในการรดน้ำนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไม มันยังไหลอยู่เนี่ย พ่อเปาทำไมมันยังไหลอยู่
มันอยู่ที่สาย เดี๋ยวพอมันนั้นหมดมันหมดมันก็หายเอง มันค้างสาย
นี่แหละเกษตรกรดีเด่น เดี๋ยวรับโล่ไป นู่นเองไม่ไปทำสายทางนู้นมึงนู่น เอาอีก3 คลิป ให้เดี๋ยวลุงเข้าบ้านก่อน
นี่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็พ่อเปาทำการขุดนะคะ เพื่อที่จะปลูกแปลงร่องที่6นะคะ FC นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เรารดน้ำยามบ่ายนะคะ สวัสดีค่ะ